สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกับเราอีกเช่นเคยครับ เพจบลูบอลเด็ด ค่ำคืนนี้คือวันจันทร์ที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นยังไงกันบ้างครับ ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างหลังจากที่หยุดยาวมาถึงวันนี้ เข้ามาพูดคุยคอมเมนต์ในเพจของเราได้นะครับ ค่ำคืนนี้ครับ จัดให้ สี่ คู่อีกเช่นเคย มีคู่ไหนน่าลุ้นน่าเชียร์บ้าง ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันช่วยฝากกดติดตาม กดไลค์ให้เพจบลูบอลเด็ดด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ คู่แรกของเราวันนี้ครับ ไปที่ฟุตบอลโรมาเนียรอบเพย์ออฟ ยูนิเลียสโลโบเซียทีมอันดับแปดของลีกเปิดบ้าน คินเซนี่อารีนาวันรับการมาเยือนโวลุนทารีทีมอันดับสี่ของลีกครับ คู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาในบ้านเรานะครับ ผลการแข่งขันเลกแรกโวลุนทารีแพ้ยูนิเลียสโบโรโซเวีย สองประตูต่อหนึ่งครับ เราไปดูสถิติทั้งหมดและรายละเอียดที่น่าสนใจของคู่นี้กันครับ ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้นะครับ จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางบ้าน หนึ่งร้อยสิบสี่ คน ให้เจ้าบ้านยูนิเลียสโลโบเซียมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกัน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้านผู้มาเยือนอย่างวอลุนทารีมีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของคู่นี้ครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านยูนิเลียแพ้วอลุนทารีมา หนึ่งประตูต่อสองนะครับ ชนะเซฟซี่ สองหนึ่ง ชนะกอเลียบูเซา สามศูนย์ เสมอโบโตซานี่ หนึ่งหนึ่ง เสมอโบลิเตนิก้ายาซี่ หนึ่งหนึ่ง ฟอร์มเกมเย่าในลีกแข่ง ห้า ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ได้ หก เสีย ห้า ประตูครับ ก็หนีตกชั้นนะครับ ด้านฟอร์มผู้มาเยือนอย่างวอลุนทารีครับ ก็ชนะยูนิเลีย สองหนึ่ง ครับ ชนะเมตาล็อกโลบุส หนึ่งศูนย์ เสมออาเกส ศูนย์ศูนย์ ชนะ ซี เอส เค สเตลบูคาเรสต์ สามศูนย์ เสมอ ซี เอส เอ็ม เซริต้า หนึ่งหนึ่ง ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่ง ห้า ชนะ ศูนย์ เสมอ สาม แพ้ สอง ได้ สาม เสีย หก ประตูเลื่อนชั้นครับ Head to Head ของคู่นี้ครับ คู่นี้ก็เจอกันแค่ สอง ครั้งเท่านั้นนะครับ เป็นทางด้านผู้มาเยือนอย่างวอลุนทารีเอาชนะไปได้ สอง นัดรวดเลย พรีวิวและสกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้ครับ บอกเลยว่าเจ้าบ้านยูนิเลียสโลโบเซียต้องเอาหน่อยแล้วครับ ถึงแม้เลขแรกจะพลาดหนักบุกพ่ายมาก่อน หนึ่งสอง แต่สำหรับเกมนี้ในรังเหย้าของตัวเอง มั่นใจว่าพวกเขาน่าจะสู้ได้ไม่มีปัญหา ด้วยศักยภาพของทีมที่สูงกว่าหน่อยๆ อยู่แล้ว ก็น่าจะผ่านเกมนี้ได้สบายครับ ประกอบกับทีมเยือนวอลุนทารีครับ ออกบูนอกหลังไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่ หลังไร้ชัยลวด ห้า หนท้ายทุกรายการ เสมอ สาม แพ้ สอง และมีถึง สาม นัดที่ยิงใครไม่ได้เลยครับ ฉะนั้นไม่แปลกที่จะขอเทใจไปต่อ เต็มกำลังให้เจ้าบ้าน สกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้ครับ ยูนิเลียสโลโบเซียชนะ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ เราไปกันต่อคู่ที่สองนะครับ ไปกันที่ฟุตบอลยักคอสลีกาฟินแลนด์ ที พี เอส เอฟ ซี เปิดบ้านเวริสตาสตาดิโอนรับการมาเยือน เอ เค นาส เอฟ ซี ครับ คู่นี้เตะเวลา สี่ทุ่มครึ่งตามเวลาในบ้านเรานะครับ ราคาบอลคู่นี้ ที พี เอส ต่อครึ่งลูกครับ ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชม ห้าสิบแปด คน ให้เจ้าบ้าน ที พี เอส มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกัน สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้านผู้มาเยือนอย่าง เอ เค นัท เอฟ ซี มีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เช่นกันครับ เราไปดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของคู่นี้กันครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้าน ที พี เอส ครับ เสมอมาริฮาม สองสอง ชนะซันปา สองหนึ่ง เสมอลาติ สามสอง แพ้ครูบี้ หนึ่งสาม ชนะคาปา สี่สอง ด้านฟอร์มผู้มาเยือนอย่าง เอ เค นัส ชนะฮอนก้า หนึ่งศูนย์ ครับ เสมอยิปโป้ หนึ่งหนึ่ง ชนะ เอส เจ เค อาคาเตเมีย หนึ่งศูนย์ ชนะซันปา หนึ่งศูนย์ แพ้คูบี้ สามต่อสี่ สถิติ Head to Head ทั้งหมดที่เคยพบกันของคู่นี้ครับ ที พี เอส ครับ ชนะได้ สิบสี่ นัดเสมอกัน หก นัด ด้านผู้มาเยือนอย่าง เอ เค นัส ชนะได้ ห้า นัดเท่านั้น พรีวิวและสกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้ครับ ที พี เอส แข่ง เจ็ด ชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ได้ ยี่สิบเอ็ด เสีย สิบสอง ประตู มี สิบหก แต้ม ในลีกล่าสุดบุกชนะซัวปา สองหนึ่ง เรียกความมั่นใจกลับมาได้หลัง ในลีกก่อนหน้านี้ไม่ชนะมา สอง เกม ด้าน เอ เค นัส ผู้มาเยือนครับ แข่ง เจ็ด ชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ได้ สิบหก เสีย สิบ ประตู มี สิบหก แต้ม ไม่แพ้มา สาม นัดชนะ สอง แต่นัดล่าสุดเล่นในบ้านได้แค่เสมอยิปโป้ หนึ่งหนึ่ง อย่างไรก็ตามครับ นอกบ้าน สาม เกมที่ผ่านมาในลีก เอ เค นัส ก็เก็บ สาม แต้มได้ทั้งหมด นัดนี้น่าจะไปสู้ได้สนุกสูสี ด้านเจ้าบ้าน ที พี เอส ครับ ในส่วนของเกมรุกดูไม่ธรรมดาอย่างไรก็ตามครับ เอ เค นัส มาดีเช่นกันน่าจะมีแต้มกลับออกไป สกอร์ที่คาดของคู่นี้ครับ ที พี เอส เปิดบ้านเสมอกับ เอ เค นัส ไป สอง ประตูต่อ สอง คู่ที่ สาม ครับ ยังอยู่กันที่ฟุตบอลยักษ์คอนสลีกาฟินแลนด์ครับ ลาติทีมอันดับ สาม ของลีกเปิดบ้านเลเดนสตาดิโอนรับการมาเยือน เจ เอ พี เอส คู่นี้เตะเวลา สี่ทุ่มครึ่งตามเวลาในบ้านเรานะครับ ราคาบอลคู่นี้ลาติต่อ หนึ่งจุดสองห้า เราไปดูสถิติและรายละเอียดที่น่าสนใจของคู่นี้กันครับ เริ่มกันที่ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ Ford Mob เจ็ดสิบ คนนะครับ ให้เจ้าบ้าน เอฟ ซี ลาติมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เสมอกันนะครับ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้านผู้มาเยือนอย่าง เจ เอ พี เอส เอฟ ซี มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของคู่นี้ครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านลาตินะครับ ชนะคาปิลันเปาโล ห้าสาม เสมอ ที พี เอส ตูคู สองสอง ชนะ เอส เจ เค อาคาเตเมีย หนึ่งศูนย์ แพ้ชิปโป หนึ่งสาม ชนะซาลอน หนึ่งศูนย์ ฟอร์มเกมเย่าในลีกแข่ง สาม ชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ ศูนย์ ได้ เจ็ด เสีย สาม ประตูครับ ด้านฟอร์มผู้มาเยือนอย่าง เจ เอ พี เอส แพ้เฮลซิงกิ หนึ่งสอง เสมอ เอส เจ เค อาคาเตเมีย สองสอง แพ้ พี เค เอฟ ซี หนึ่งศูนย์ เสมอจิมโป หนึ่งหนึ่ง และเสมอซาลอน เอฟ ซี หนึ่งหนึ่ง ครับ ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่ง สี่ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ได้ เก้า เสีย สิบ ประตู สถิติ Head to Head ที่เคยพบกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยพบกันแค่หนเดียวเท่านั้นนะฮะ เป็นทางด้าน เอฟ ซี ลาติ เอาชนะไปได้ หนึ่ง นัด เทียบฟอร์มการเล่น Fc ลาติครับเหนือกว่าชัดเจนหลังเพิ่งถล่มคาปิลันเปาโลมา ห้า ประตูต่อ สาม ในเกมลีกนัดล่าสุดทำให้ภาพรวมตลอด สาม เกมหลังที่เล่นในบ้านพวกเขาโกยชัยมาเรียบครับ ซึ่งมองในแง่ของคุณภาพพวกเขาจัดว่าเหนือกว่า เจ เอ พี เอส เป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับ เมื่อเช็คไปที่ผลงานในลีกทางฝั่งผู้มาเยือนอย่าง เจ เอ พี เอส เองก็ไม่ชนะใครมา สี่ เกมติดอยู่ก่อนแล้ว แถมเกมรุกของทางลาติชั่วโมงนี้ท็อปฟอร์มอยู่พอสมควร ถึงแม้ว่าเหลี่ยมลุ้นจะเปิดออกมาให้ต้องชนะขาดเสียหน่อย แต่ยังเชื่อว่าหวังผลกับเจ้าบ้านได้แน่นอนครับ สกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้ครับ Fc ลาติเปิดบ้านเอาชนะไปได้ สี่ ประตูต่อ สอง ค่ำคืนนี้ขอปิดท้ายด้วยคู่นี้และกันครับ คู่ที่สี่นะครับ ฟุตบอลบราซิลชาเปโคเอนเซ่ครับทีมอันดับเก้าของลีกเปิดบ้านเปิดบ้านอารีนาคอนด้ารับการมาเยือนอามาโชนัสทีมอันดับสิบเจ็ดของลีกครับ
เซรีบี ชาเปโคเอนเซ่ทีมอันดับเก้าของลีก
คู่นี้เตะเวลาตีห้าตามเวลาในบ้านเราครับผม ราคาบอลคู่นี้ชาเปโคเอนเซ่ต่อ ศูนย์จุดห้า ลบห้า ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้นะครับ จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางบ้าน หนึ่งร้อยสิบเก้า คนทางเว็บไซต์ ฟอร์ดม็อบ ให้เจ้าบ้านชาเปโคเอนเซ่มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เสมอกัน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ด้านผู้มาเยือนอย่างอามาโชนัสมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เราไปดูฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของคู่นี้กันครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านชาเปโคนะครับ แพ้อาไว หนึ่งสอง ชนะกูยาบ้า สองหนึ่ง เสมอแอตเลติโกพานาเลนเซ่ หนึ่งหนึ่ง ชนะคริซูมา สองหนึ่ง แพ้วิลาโนวา หนึ่งศูนย์ ฟอร์มการเล่นในบ้านนะฮะ สี่ นัดชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ได้ หก เสีย สี่ ประตูครับ ด้านฟอร์มของผู้มาเยือนอย่างอามาโซนาสครับ ชนะโอเปราลิโอ สองศูนย์ เสมอโวต้า หนึ่งหนึ่ง เสมอขับเดเลกาตัส หนึ่งหนึ่ง แพ้เลโมเบแลม หนึ่งศูนย์ เสมอแอตเลติโกกัวเนนเซ่ หนึ่งหนึ่ง ฟอร์มการเล่นนอกบ้าน สี่ นัดนะฮะ ชนะ ศูนย์ เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ได้ สอง เสีย หก ประตูครับ สถิติ Head to Head ที่เคยพบกันทั้งหมดของคู่นี้นะครับ คู่นี้เคยพบกันแค่ สอง ครั้งเท่านั้น เป็นทางด้านเจ้าบ้านชาเปโคเอนเซ่เอาชนะไปได้ สอง นัด ทัศนะก่อนเกมของคู่นี้ครับ เจ้าถิ่นชาเปโคเอนเซ่พวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างยอดเยี่ยมครับ เพราะคว้าชัยชนะมา สาม นัดติดต่อกัน เกมวันนี้เตรียมเปิดรังรอรับการมาเยือนของอามาโชนาที่ผลงานนอกบ้าน สี่ นัดแรกยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็น เรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกครับ แนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะมองว่าชาเปโคเอนเซ่นั้นเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากกว่า สถิติเกมเหย้าของพวกเขายอดเยี่ยม ดังนั้นเกมวันนี้ครับ แนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ มั่นใจว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่า สกอร์ที่คาดของคู่นี้ครับ เจ้าบ้านชาเปโคเอนเซ่เปิดบ้านเอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง โอเคนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้จัดให้ สี่ คู่อีกเช่นเคยนะครับ มีคู่ไหนน่าลุ้นน่าเชียร์และผมให้สกอร์เท่าไหร่บ้าง เราไปสรุปกันเลยดีกว่าครับ คู่แรกครับยูนิเลียสโลโบเซียเปิดบ้านพบกับโบลุนทารีครับ คู่นี้ให้เจ้าบ้านยูนิเลียชนะไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ คู่ที่สอง ที พี เอส เอฟ ซี เปิดบ้านรับการมาเยือน เอ เค นาร์ เอฟ ซี ครับ คู่นี้ให้เสมอกัน สอง ประตูต่อ สอง นะครับ คู่ที่สาม Fc ลาติเปิดบ้านรับการมาเยือน เจ เอ พี เอส เอฟ ซี คู่นี้ให้ Fc ลาติชนะ สี่สอง ศูนย์ ครับ คู่ที่สาม ฟุตบอลบราซิลซีรีบีครับ ชาเปโคเอนเซ่เปิดบ้านรับการมาเยือนอามาโซนาสคู่นี้ให้ชาเปเจ้าบ้านชนะไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง สถิติทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึกฟันธงลงสกอร์นะครับ ผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศ คุณผู้ชมถูกใจคู่ไหนมั่นใจคู่ไหนก็ไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองได้ตามสบายเลยนะครับค่ำคืนนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ผมอย่าลืมกดไลค์ให้เพจบลูบอลเด็ดและกดติดตามให้เราด้วยนะครับ ผมเข้ามาพูดคุยติชมคอมเมนต์กันได้นะครับ ติดตามเราได้ที่ทางช่องทาง YouTube ค่ำคืนนี้ก็ขอให้คุณผู้ชมโชคดี มีชัยเฮงๆรวยๆรับทรัพย์ มากมายก่ายกองเลยนะครับ ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ